ดิฉันนางสาว Nichapat Mmt ทองนะคะ รหัสนักศึกษา 021 หมู่เรียนที่ 61/56 ค่ะ ค่ะความหมายของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ ก็คือการท่องเที่ยวนะคะที่ได้คำนึงถึงความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม สังคมและวัฒนธรรมกำหนดทิศทางโดยชุมชนค่ะ แล้วก็จัดการโดยชุมชนนะคะทำเพื่อชุมชนและก็ชุมชนนะคะ เข้ามามีบทบาทเป็นเจ้าของ มีสิทธิ์ในการจัดการการดูแล เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ ให้ความรู้นะคะกับผู้มาเยือนนั่นเองค่ะ สำหรับองค์ประกอบของการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ก็มี 4 ด้านค่ะ คือด้านที่1นะคะ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมค่ะ ก็จะหมายถึงชุมชนนะคะ มีฐานทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีวิธีการผลิตนะคะที่พึ่งพา และใช้ทรัพยากรธรรมชาติค่ะอย่างยั่งยืนนะคะ และก็ชุมชนนะคะ มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นค่ะ2นะคะก็จะเป็นด้านองค์กรชุมชนค่ะ ในที่นี้ก็คือจะหมายถึงว่าชุมชนนะคะเข้ามามีสังคมนะคะที่เข้าใจกันค่ะ มีผู้ให้ความรู้หรือว่า ผู้ที่ เป็นนักปราชญ์นะคะ ที่มีทักษะและก็ในด้านของเรื่องต่างๆที่หลากหลายค่ะ ชุมชนนะคะรู้สึกเป็นเจ้าของแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในกระบวนการพัฒนาค่ะ ด้านที่3นะคะก็คือด้านการจัดการค่ะ ในด้านนี้นะคะก็จะมีกฎกติกาในการจัดการสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และก็การท่องเที่ยวนะคะ มีองค์กรนะคะหรือว่ากลไกในการทำงาน เพื่อจัดการการท่องเที่ยว และสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวกับการพัฒนาชุมชนโดยรวมได้ค่ะ มีการกระจายรายได้และก็ผลประโยชน์นะคะที่เป็นธรรมค่ะ มีกองทุนนะคะที่เกื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนค่ะ ในส่วนของด้านสุดท้ายนะคะ เป็นด้านที่ 4 ค่ะ เป็นด้านการเรียนรู้นะคะลักษณะกิจกรรมนะคะ การท่องเที่ยวสามารถสร้างการรับรู้และความเข้าใจในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่แตกต่าง มีระบบการจัดการให้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะ ระหว่างชาวบ้านและก็ผู้มาเยือนนั่นเองค่ะ แล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แล้วก็วัฒนธรรม ทั้งชาวบ้านและก็ผู้มาเยือนด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นหลักการของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 หลักการนั่นเองค่ะ ก็คือ1นะคะ ชุมชนเป็นเจ้าของค่ะ2นะคะ ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางและก็การตัดสินใจค่ะ3นะคะ ก็คือส่งเสริมความภาคภูมิใจในตนเอง แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ5มีความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ6นะคะ คงเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ7นะคะ ก่อให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างคนต่างวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ8นะคะ เคารพในวัฒนธรรมที่แตกต่าง และก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์9นะคะ เกิด ผลตอบแทนนะคะที่เป็น ธรรมนะคะให้กับคนในท้องถิ่นนั่นเองค่ะ 10 นะคะมีการกระจายรายได้สู่สาธารณประโยชน์ของชุมชนนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมาเป็นการยกตัวอย่างของชุมชนนะคะ ชุมชนที่ยกตัวอย่างมานั้นก็คือชุมชนบ้านถ้ำน้ำผึ้งตำบลต้นยวนอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งชุมชนนี้นะคะก็จะมีการจัดการท่องเที่ยวชุมชน4ด้านนั่นก็คือ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็จะมีป่ามีต้นน้ำนะคะ แล้วก็ธรรมชาติที่พูดได้ว่าแบบว่า100%ของพื้นที่เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็มีทะเลหมอกในยามเช้านะคะ ในส่วนของวัฒนธรรมของชุมชนนะคะ ก็จะมีการแสดงมโนรานะคะ เป็นการละเล่นพื้นบ้าน รวมถึงวันประเพณีต่างๆ เช่น สารทเดือน10นะคะ แล้วก็ประเพณี ชิงเปรตนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของ คนที่นี่นะคะ ต่อมาเป็นด้านขององค์กรชุมชนค่ะ ที่นี่นะคะมีกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ เชิงอนุรักษ์นะคะเขาเรียกว่า มีชื่อว่ากลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านถ้ำผึ้งค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ มีการจัดตั้ง กลุ่มชุมชนนี้นะคะ โดยเน้นการรณรงค์นะคะ ให้ชาวบ้านมีความเข้าใจนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของธรรมชาติค่ะ โดยใช้กระบวนการเชิงนิเวศนะคะ เป็นนกลไกในการดำเนินงาน โดยมีหลักการ 3 ข้อนะคะว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนั้นต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ และก็ช่วย หนุนเสริมนะคะให้ชุมชนนะคะมีรายได้ค่ะ แล้วก็ช่วยพัฒนาคนนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นด้านที่3นะคะเป็นด้านการจัดการค่ะ โดยกลุ่ม นักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ได้มีการวางแผนแล้วก็มีพัฒนา พื้นที่ป่านะคะออกเป็นโซนค่ะต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการจัดการให้ชาวบ้านนะคะเข้าไปดูแลได้ทั่วถึงค่ะ โดยมีผู้นำชุมชนนะคะเป็น คนคอยให้ความสนับสนุนแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆนะคะ โดยที่ชาวบ้านที่นี่นะคะใช้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบเป็นลูกโซ่ค่ะ โดยการท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ เป็นเรียกว่าการบริการที่เป็นลูกโซ่ ซึ่งเป็นกลยุทธ์นะคะในการสร้างแรงจูงใจให้ชาวบ้านในค่ะให้ชาวบ้านในชุมชนนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะเป็นด้านการเรียนรู้ค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะก็ได้เข้ามาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ โดยเข้าไป พักกับ ชุมชนนะคะในรูปแบบของโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็คือ พักผ่อนหรือว่ารับประทานอาหารทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ก็อยู่กับ เจ้าบ้านเลยโดยตรงนะคะ แล้วก็มีการ ปลูกป่าปลูกขอไปค่ะปลูกป่านะคะ ซึ่งปลูกป่าเนี่ยก็กิจกรรมเนี่ยจะมีปีละประมาณ 3 ครั้งค่ะ ซึ่งจะทำทุกปีนะคะ แล้วก็ มีกิจกรรม สร้างฝายชะลอน้ำค่ะ กิจกรรมนี้ก็ทำปีละประมาณ 3 ครั้งเหมือนกันค่ะ โดยจะทำในช่วงของวันสำคัญสำคัญของปีนะคะ แล้วก็ มีกิจกรรมพานักท่องเที่ยวนะคะขึ้น ป่าค่ะทาง ชุมชนนะคะก็จะเรียกว่าขึ้นควนนะคะ ก็จะมีเป็นกิจกรรมชมทะเลหมอกนะคะ ที่เรียกว่าควนสองแดนนะคะ นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ